สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุผู้สุคนสบายดีตอนค่ำกะตอนกำลังค่ำกำลังมืดพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะทางเทิงเฮือน กินก็มีสองวงสามวงนะจ๊ะมื้อนี้ก็เป็น มื้อสันวันดีพี่น้อง วันที่สี่ธันวาเนาะ Happy Birthday to you เด้อพี่ซันเนาะพี่ซันเพิ่นเลยสั่งเค้กมาให้น้องทำเป่าพี่น้อง สั่งตรงจากร้านสาวแสงนั่นเอง ตอนนี้เรากำลังสิเป่าเค้กกับเด็กๆ เดี๋ยวซอนสิพาขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงเนาะ นี่ อันนี้เป็นเค้กนะจ๊ะ จากร้านสาวแสง เออ <laughs> บักหำ นี่ลมลมพี่น้องอากาศก็โอเคจ้ะฮ้องเพลงเลยบักหำฮ้องรถลูก Happy Birthday ไว้
อะไร Day to you.
Happy birthday to you โยเฮโย
Happy birthday to you.
Happy birthday to you อธิษฐานก่อน อธิษฐานแล้วจากเป่าอธิษฐานก่อน
อธิษฐานอธิษฐาน อาชิมงานก็สลอย
อธิษฐาน
ทานคอยประสานอยู่ดีมีแฮง
เออ บังคับก็ขอให้ เออ อธิษฐานก่อนจากเป่าเร็วๆ
อธิษฐานลูก
เออ
นบน้ำนบน้ำ
อ้าวขอเออบอกประชันขอประชันอยู่ดีมีแห้งว่าแล้วแม่
เอา เลียวเบิ่งแม่
ให้ปลาสั้นอยู่ดีไม่แห้ง
พี่ปิ่นมาหาเอื้อยพี่
นก ก่อนพี่ไปใส่ก่อน
<laughs>
เออ ร่ำรวยว่าดังๆเออ
มาร้องเพลงดังแท้
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข่บ่ให้มี
เจ็บบ่ให้ได้ป้องไข่บ่มี
เออ ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ เออ
ประกาศนี่มีแล้วเนี่ย
สาธุ
สาธุ
อื
เป่า
ม
เป่า
โอ้ยสาธุไปเรียกมึงแม่
แม่อยู่ทางพี่เคยเค้กนะ
เออ ตบมือตบมือโอ้เรียบร้อย
ยึด
สุขสันต์วันเกิดเด้อประสานให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเด้
บอกประสันนะทำสุขสันต์วันเกิดประธานประสัน
อ
สุขสันต์วันเกิดนะครับป้าซัน
จ้า
โทษทีแบบนี้
Happy birthday to you
เจ๊ไว้เจ๊ไว้
เอาเป้าแล้วบอก โอ้ย
หลามาบ่ทัน
เอาจานมาให้นี่
เดี๋ยวมา
สิกินแล้ว
มาเขาจะเป็นประธานปัด
อ่าอ่าอ่าให้ประธานตัดให้ประธานตัดเค้กอ่ะ
เอานี่
ป่าทองตุนนี่สนะ
เอาประธาน
เมื่อยเมื่อยเลย
เอาปะโต
ปลาท่องขนาดกินเลย
วันเกิดไผที่ทำ
เอา
ฮะ
วันเกิดป้าซัน
เอา สุขสันต์วันเกิด พี่ซัน ร่ำรวยร่ำรวย
ถ้าเสียวุ่น
เฮงเฮงปังปังเนาะตัดแล้วเด้อ
ตัดเลยจ้า
เค้กก้อนนี้มูลค่าเท่าไหร่แสง
สองปอนด์
สี่ร้อยบาทจ้า
สี่ร้อยบาทเป็นเค้กอย่างนี้
เป็นเค้กใบเตย
เขาหมักใบเตย
เอาถูกใจอีกแล้ว
โอ้ถูกใจโอ้ถูกใจ
ต่อนี่คือจ่องตาไปที่เค้กอย่างเดียวนะคะ
อยากกระพับนะ
อืมอย่ากระพริบ
อยากกระพับ
จนว่าบ่ชื่อความอยาก
นี่เขาเจาะ
เรามาอยู่เจาะโหด
ใจ
ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง Happy Birthday to you นะคะ
วันเกิดพี่ซันอ่าวันที่สี่ธันวา น้องทำวันไทรเออวันเกิดเจ้า
วันที่สิบแปด
ธันวา
ของเฮาบ่เป็นเจ้าของวันเกิดเฮาก็บ่ฮู้
โบหูก็บอกว่า
แล้วก้อนได้สิ้นใด
นี่ห้าเอาชิ้นนี่เขาเจาะมันแหละ
ส่วนอันทางหลังกำลังเห็ดกินพี่น้อง
อ้าว
อุ้ยคือเป็นตาแซ่บแท้ป้า
เนื้อเค้กเน้นๆอ๋อม
อุ้ยนี่
ยังซะแสงในจอมมันน่ะเผ็ดบ่
อย่าอย่าเข้ามาไก่เลยลูกยับวางนะเออโอเคอุ้ยรสสวยงามตามท้องเรื่องไทยหูไว้เนี่ยไว้โปรโมท
ขโมยวุ้น
อื้อหือ
แซ่บบ่จ้า อันเวลาเรายื่นไปให้ลุงเลยเด้อทางหลัง
เอามา
นี่
ใส่บัว
อีปอย
เอามา นี่
อากิน
ไปยิบออกเลยนะ
ดีมากินน้ำ
เอาบ่วงออกอย่าห้อง
เอาทาง
บ่วงมัน
โอเซจ้าจังแหละมาหามตักกินทั้งขางมาลูกบัดนี้
สบายดีเด้อพี่น้อง
จ้า
มาแต่ตาปักอยู่น้ำ
สงสัยสิบริกินข้าวอยู่นี่เอาเอามาเอา
อุ้ยคือเป็นตาแซ่บแท้เนาะ
ได้บ่นะ
บาดเค้กใบเตย
เพิ่นว่ายังนะ
เนื้อเค้กเน้น
กินได้บ่เอา
โอ้เลยใบเตยหอมเลย
แจะจะอันนี้นี่นี่
ๆเอามาจานนะ
แซ่บบ่ห้าม
แซ่บพี่น้องแซ่บ
<coughs> ห้ามบ่มาสิเพิ่นน้องห้ามนี่หมายถึงพลใส่เด้อพอดีพอตอบเลยตัดกันเดี๋ยวเข้าใจผิดขออภัยค่ะ
แซ่บจำได้แซ่บจำได้แซ่บอยู่น้ำเค้กพี่น้องนั่นบ่
บ้าตายแล้วบ้าได้เข่าขึ้นจะไปกินข้าวกินน้ำปลาโคกปลาสากมาแล้ว
เค้กแซ่บมาแล้วน้ำห้อนยังบ่เดือดอยู่
โอ้มุมนี้ไม่อยากแจ้งเลย
เดี๋ยวที่มากินเค้กน้ำตัว
นี่เป็นช็อกโกแลตแท่งนี่เอ้า
โอ้ย
ไม่ใช่เลยพี่แล้วนั่งอย่างนี้พี่
นี่ไอ้หมวยเฮาของ
อ่ะซิมซิมเดี๋ยวแม่กินไหม
ห้ามเลียมือเขาเจ้าว่า
บ่วงบ่คู่กันบ่
ขอบคุณครับ
อ้าวตัวเรื่องเนี้ยค่ะ
มือลิงนะเด้ <laughs> ปักคำแซ่บบ่
แซ่บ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 
ปลาทองไม่เอา
กินแล้ว
สุดยอดเลย
กินแล้วต้องซื้อด้วยนะ <coughs> โปรโมทห่านซอยหน่อยเด้อ
ฮะ
ไปทางไหนกับโปรโมทห่านซอยในอยว่าสิร้านร้านสาวเขาเฮ็ดเค้กแซ่บๆจากว่าสิ
เออ เราไปใช้กระเล่มก็เลยจะบอกเขา
ห้องไปแล้วที่จะไปพายกันแล้ว
ปีนี้ยังทันได้ไปอยู่
หนาวทั้งปี
ห่อนไปแล้ว
พุ่นเมษาเป็นต้นไปอะ
ห่อนยังเห็นพ่อใหญ่แล้วไปเรื่อย
แซ่บบ่หาม
ไม่ใช่มันบอลนะ
ซ้อนหูซึกว่าเวลาน้องทำใส่สุดหูซึกว่าแก้มตุยตุย
ปิ่น
แซ่บบ่ทำ
นะโอ้ยจะเป็นบิดจะละแง่ง
ปินไปหาพ่ออย่างเดียว
เอาพอใจเป็นอย่างเหรอ
ปิ่นมาหาประชัน
คือเรื่อง
เอามาหามไข่บ่
เรื่องแรบๆจะไม่ได้กินเด้
กินน้ำยาอะไร
ดมเอาฮะ
หมอนี่จนน่ากระแตกแล้วนี่แม่
เมื่อวานจะเมื่อยหาว่าเด้อ
เฮานี่ยันเฮ็ดจิบหายไปบด
เราจะกินน้ำจะไปกินเนี่ยมันหวานเกินนี่เลย
แซ่บอยู่บ่ยายบุญ
มันเป็นยังไงกิน
ชาบุญเป็นจังไดอุ้ยผ่านคันสบุนแซ่บเพราะมันเป็นของหวานอยู่เดียวเนาะถ้าไผสิมักหวานอ่ะสายหวานกับเค้กอ่ะแซ่บพี่น้องมันเป็นแบบว่าเออ
ดีสำเนียงเมื่อวาน
ซันไม่ได้กินเค้ก
จ้า
ประซันบอกว่า เอาเค้กทาหน้าแทนหน่อย
เอา อาบแล้ว
มันโง่อย่างนี้น่ะ
เราอาบแต่มื้อวานนี่
อ่ะงมลง
แม่นบ่จอย เออวะ
ไอพ่อจะกินน้ำแหน่
กินบ่เบิดดอกนะยังไง
จักอยากปิ่นไปทางใดเดี๋ยวนี้ทั้งดีใจได้กินเค้กพร้อม จอยเอ้ยสงสัยสิพากันอิ่มเขาอยู่เนาะ
มื่นตามมาเหมาะแปะ
ว่าเพื่อกินยาไปเรื่อย
แต่เหมาะแต่เรื่องมอง
มันในแผนกตำปลาก็ไปนั่งกินเค้กอยู่ในครัว
ป่าจนบ่ได้ตำเลย
บ่พด
ใกล้ไปแช่เมื่อเราเอาเยลลี่ไปติดไว้นั่นต่อ
มาเด้อมาเด้อยังอยู่
ปลาทองมันกินหมดท
เอาไว้ให้ลูกไทยไปลาบ
เต็มเที่ยงอายะพี่น้อง กินเค้กลงนี่แต่ว่ากินข้าวแรงกับอาทิเด้อเป็นจังไดนะ
ความเป็นแซ่บกินจนว่าปากเพิ่นนั้น
จอยแนมมาดู
แซ่บแห้งบ่ทำแซ่บบ่
บ่ได้กินข้าวแรงดอก
เทียบกันมอนไข่เห็นมอนบุไข่มอนกันขนาดนั้น
เนาะบักหามผัดไข่
จิมอนกินเพื่อจิมอนกินเพื่อเด้อ
กินนั่งนี่
เอาใส่ตู้เย็นไว้ตี้มือได้สิเศร้า
กินอยู่ใช่
พี่พี่บ่เท่าอย่างเลย
จะแม่นเสียงดัง
เราอยากมานั่งไก่เอื่อยแล้ว
เค้กด้วยค่ะเจ้าเรากระเซ้าเลยนะว่า
ำจะสั่งเค้กแจ็คสันมันเกิดจาก
วันเกิดเด้อประซัน
มันห้ากับที่จะสี่แล้ววันที่สี่โอ้นี่เจ้าสี่เมื่อเศร้าเลย
สั่งเค้กแจ็คสันมันเกิดเจ้านั้น
เอาจักสันก็
เอาสั่งซะแซงนะแม่ให้เราเห็นเอาก้อนละจะพันก้อนละสองพัน
บ่เอาเลยแสดงว่า
ก้อนเท่าไหร่เจ้าจ่าย
เฮ้ยเงินโตน่ะจกออกมาใส่เดี๋ยวนี้เลย
กันว่าพันหนึ่งกับพอดีตุ๊บใจกับเงินเดือนแล้วก็เงินคือจ่ายเจ้าแสงไปเลย
ตัวเสียก้อนละพันบ่
หัวหน้าไปทันดี
เอาก้อนใหญ่
ดอกเบี้ยมันน่ะ
ถึงคิวเธอแล้วเฮาสิตูดอย่างนักและบัดนี้วันเกิดเธอแซง
ก้อนจะกระโตกนี่เนาะ
เฮ้ยกระโตกน้อยเราทำน้อยมา
เอาห้าสั้นนี่นี่เค้กจะมีนะครับสองสั้นสามสั้นสี่สั้นห้าสั้นมันนี่
ตอนนี้น้องทำถือขาลุงพี่น้อง
เค้กแต่งงานแล้วก็ตัดจู
พอดีไปแชมป์ไปนอนเมื่อคืน
เขายอมมาตุ้มผัดหัวกัน
ผูก
ตกลงสิเอาจักสั้นเราท้อนให้จังสิได้ถามกินนี่
เจ้าราคาเท่าไหร่
สองสั้น
สองสั้น
เอาพอดีกับเจ้ายืนรถ
สั้นละพันแล้วอ่ะหกสั้นก็หกพัน
สั้นจักบาท
สั้นละพัน
แพงแพง
ขาห้อยตกเงินหลายเฮ้ย
ว่าอยู่เอาเครื่องสั้นมาสิคะแนน
กูแข่งนะมึงได้จ่อยมึงติดการเขา
เอาครึ่งของครึ่งสั้นครึ่งของครึ่งสั้นน่ะได้ซ้ำนี่ครึ่งครึ่งหนึงน่ะได้ซ้ำนี่
อันเด็กนี่เครื่องซัด
แล้วว่าก้อนใหญ่กับพันหนึ่งเครื่องสั้นกับพันหนึ่งแล้วอ่ะจะเอาแบบใด
คนกันเองเฮ้ย
ทำอาหารการกินอย่างอื่นได้ถ้าเจ้าสิจัดวันเกิดนะเฮาสิมาตูดได้วันที่ยี่สิบแปดนะ
ปีนี้หัวหน้าบริจัดให้ไทยได้
เออ
ปิ้งเขียด
ปิ้งขี้เทป
ตั้งเด้อ
โตหาได้บ่ยขี้เข็บนะ อยากปิ้งขี้เข็บวันเกิดแล้วลุงลุงไปกินเค้กไหม
เด้อเค้กเด้อ
มามามา
ลุงเดินทางกันมาพี่น้องเพ่
น้องก็ได้เงินหลาย
ขึ้นไปกินเค้กหรือไปกินฮอตข้าวแรกนะ
น้องแจ็คเอง
เจ้าเสียบให้นั่นนี่เมื่อไหร่นี่
ครับถ้าวันเกิดใครมันนี่นะ
เกิดประชัน
วันเกิดป้าซานขออนุญาตมาถ่ายไก่ๆพี่น้องมันโบเห็นอยู่ค่ะ
เกิดกันทีได้ที่ยากกันกินเค้กเลย
ง่าย
พี่ซานอยู่เยอรมันจ้ะแต่อยู่พี่ก็เกิดคือกัน เกิดกับน้องทำเนาะ
เออมาอาบน้ำ
ประกาศนะคะพักฮ้อนค่ะเอามาเรา
ใจเฮาดีเราสิเอามือไปเก็บเอาไม้เฮาน่ะกู
ตั้งแต่เกิดจนเฒ่าลุงเลิศบ่เคยจัดวันเกิดบ่เคยมีน้ำโม
เนาะ
จนลาสิตายป้าแล้วนะ
วันเกิดพี่น้องเด้อ
บอก
แสดงว่าจัดรอบเดียว
อายุจะคล้องเลยจัก
ฉันรอบเดียวแล้วนะบาเลย
มันเกิดเถิงหลาย
เกิดถึงบ่จักฮอดอายุหรือบ่จักฮอดวันเกิด
เอา
พ่อแม่ก็ยังลืมแล้ว ลูกแล้วหลายคนไม่มันไม่ย้ายนั่น
เนาะอีแม่เรามีแต่บอกว่าอยากหูอายุจักปีโตไปหาทาว่าเกิดพร้อมผู้นั้นผู้นี้เลยพี่น้อง
ข่อยยังบ่ฮู้ว่าข่อยเกิดวันหยัง
น่ะ
แล้วไปหาหมู่เด้อเกิดพ่อผู้นั้นเราว่า
ไปหาเลาะถามเอาเนาะ
แต่ถ้าแม่เราก็ยังบ่ฮู้คือกัน
เราบอกว่าปีคุยดอนในลูกในผมขาว
บอเรายันอัน เกิดยามมือแรงตอนคุยเขาคอกันที่
มาแล้วชื่อแต่ว่าคุยดอนในลูกในผมขาวเดี๋ยวมันเกิดตอนนั้น
จักปีใดเอารถเนาะ
วันเกิด
งานบุญ
กินเค้กวันเกิดพี่น้องอบอุ่นสนุกสนาน
วันเกิดเด้อร่ำรวยร่ำรวยอายุแข็งแรงปัง
ยื่นบุ
หายป่วยไวๆนะคะ
หายแล้ว
เราหายแต่ดดแล้วถ่าแต่เรามาหยามนี่แหละเนาะ
แต่เรามาหยามมาเหยียบ
กินถือว่ากินข้าวแรงไปแล้วกัน
อิ่มแล้วเนี่ยจอยเธอทำไมเนี่ยเธอกินแล้ว
อิ่มไปเมื่ออิ่มแล้วปลาก็ไปกินมื้ออื่น
อิ่มแล้วจอย
ของเงยเมยกินโลดของเงยเมย
เว้าจนบ่ได้ตัวนี้นะขณะนี้นะเต็มปากอะเนี่ยผู้
ยังไม่ได้ปากนะเสร็จก่อนมันสิเปื้อนจอกกับปากเจ้านะ
เออ
พูด
พรไซนะได้แต่นางเบิ่งเขาเมาอยู่
หมดแล้วสิตึกหัวผมแรง
ต้องบนวนก็ได้
กูได้เอาเค้กมาทาสขาผม
เจ้าก็บอกจอยได้ดังนะหันนะ
จะท้องกับมันสิจ้าจ้ะจะรู้มันจะท้อง
เวียนกลับเลยว่า
หนุ่งสุดยังใหญ่เลย
วันเกิดน้องทำวันที่สิบแปด
ยี่สิบแปด
เออยี่สิบแปดสิงหาเดี๋ยวบอกเป็นสิงหาธันวา
ตัดสิงหากับคุณแล้ว
โบแมนมังกรที่ท
ย่ามดำหน้าคุณแล้ว
ยี่สิบแปดธันวาพอดีใกล้กับปีใหม่ปีปีที่แล้วก็บริจัดเออ
มันมันบริไก่กับปีใหม่พ่ออันนั้น
เราจะเมื่อบ่ได้
เออ
ยี่สิบห้าก็เป็นเอ่อวันคริสต์มาสยี่สิบแปดวันเกิดน้องทำเออวันที่สามสิบสามสิบเอ็ดกับปีใหม่เนาะ
ำโอเคถ้าไปกินปีใหม่เนาะ
ยังมาเกิดเนาะ
ขี้ลิงมันจะ
พี่บอก
เต่า
แพะ
ขี้อย่างสวรรค์
กี่ลิ
ขี้แบะ
เออบ่แม่นเกิดปีมาแม่
แบะ
ปีเดียวก็ปล่อยแล้วกี่แปะ
แม่กับแม่แม่
กี่แบะกี่
มาเมียน่ะหยังค่ะขี้หยัง
มา
อ๋อขี้แบะบออู้จะบ่จะคือแบะหยอกโอ้ยเป็นตาหักกระโด
มันออกเลขแม่ได้ทำเจ้าก็บอกเลขไปนะแม่
ช่วงนวลได้ข้างเนื้อทำจะคือแบะบ้าเนี่ย
บอก
เบาลิ้นโอ้ยเราเป็นตาหักนะคะ
แม่
วันเกิดเจ้าสิจัดแบบ
บอกพ่อได้หัวพี่น้อง คือคือเลย
วันเกิดเจ้าสิจัดแบบไรเลี้ยงปลาเผาเลี้ยงหมูกระทะเลี้ยงหยัง
สิเลี้ยงหยัง
ปลาแบ่เด้อ
แม่
มาคามสิเลี้ยงหยัง
เลี้ยงหยังลูกวันเกิดเจ้า
ยังคิดอยู่
นักแล้วเงินจะเปิด
คือเงินเพิ่นน่ะบ่อยากใช้เลย
นะพอดีเลยสี่พันนะ
นักแล้วอยาก
พอดีเลย
โตคิดดีๆได้เบิดครอบครัวเนี่ยมีสหาคนตูดอย่างเดียว
ไก่โตห้างเกิด
ไก่
ไก่ห้างเกิด
ไปลูก
เอาตัวหนึ่ง
ไปลูก
สิเลี้ยงไก่น้อยตัวหนึ่งนะจ๊ะงานวันเกิดน้องทำพี่น้องเออ
คนป่วยอยากจบทง
แต่ว่า
ก่อนเจ้าบาทนะบ่
ญาติพี่น้องน่ะรวมทั้งเบิดมีเสาหาคนแต่ว่าสิซื้อไก่น้อยมาเลี้ยงวันเกิดเนาะ
คันนี้จงตัวนี้ไว้ซะมันก็เทิน
จ่อยเอ้ย
เงินบ่ท
นี่เอาก่อนทำนี้
แล้วรุ่นไปไหนแหละมาเบิ่งหมอรุ่น
อีแม่ไปเก็บหอม
เราไปเก็บหอม
เก็บหอมโอเคพี่น้องก็สนุกสนานเฮฮาสุขสันต์วันเกิดนะคะ พี่ซันเนาะมาบัดนี้ก็คือที่แยกใหญ่กันไปหาเห็ดกินกินเขาก่อนเนาะขอบใจเบิดสุขุสุขคนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้เบาแป๊บสวันเดอเนาะขอบคุณทุก ๆกำลังใจไปแล้วสบายดี
สุขสันต์วันเกิดป้าซา
สุขสันต์วันเกิดนะพี่ซัน
Happy New Year โอ้โหแมนปีใหม่
มาปงหมอปง